เราอาจจะเคยเห็นเด็กวัยรุ่นแต่งตัวเหมือนตัวการ์ตูนเดินอยู่ตามท้องถนนหรือไปรวมกลุ่มกัน อาจจะเคยเห็นเด็กวัยรุ่นรวมกันเต้นเพลงเกาหลีญี่ปุ่น วันนี้เฟิร์นและ Multi Thailand หนึ่งร้อยที่มาหลากหลายเรื่องราว จะพาไปรู้จักกับโลกอีกใบของวัยรุ่นไทยยุคนี้ โลกที่ผู้ใหญ่อีกหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ Cosplay และ Cover Dance แต่งเต้นเรื่องเล่นๆที่เป็นมากกว่าที่คุณคิด มันจะมีวัฒนธรรมการแต่งตัวเลียนแบบตัวการ์ตูนหรือตัวละครตามในหนังในเกมนะคะ ที่เรียกว่า Cosplay แล้วก็การที่เราเต้นท่าตามศิลปิน ซึ่งจะเป็นแนวพวก K-pop J-pop เรียกโดยรวมเนี่ยว่า Cover Dance ซึ่งบอกว่าส่วนตัวเฟิร์นเองเนี่ยก็เคยได้เห็นเพื่อนๆของเฟิร์นนะ แต่งตัวเป็น Cosplay หรือว่าเต้น Cover Dance ตามอีเวนต์ต่างๆ มาผ่านตาบ้าง แต่เฟิร์นไม่รู้มาก่อนเลยว่า community เนี้ยเขาใหญ่มาก แล้วพอเฟิร์นได้เข้าไปเรียนรู้ใน community ของเขานะ ก็ได้รู้ว่าทั้ง Cosplay และ Cover Dance เนี่ยสามารถพาพวกเขาไปสู่โลกใหม่ๆ ที่เฟิร์นแล้วก็หลายๆ คนเนี่ยคาดไม่ถึงเลยเฟิร์นก็เลยได้แปลงร่างแต่งตัวเป็น Cosplay ด้วยเข้าไปศึกษาวัฒนธรรมการแสดงออกของพวกเขาค่ะ จะบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้อยากมางาน Cosplay มาก แต่ว่าเฟิร์นอะไม่มีโอกาส แต่พอวันนี้ได้มาถึงงานจริงๆก็คือคนเยอะมากทำให้ได้เห็นว่าแบบ community ของ Cosplay เขาคนเยอะมากจริงๆทุกคน วันนี้นะเฟิร์นก็เลยเช่าชุดยาเอะจากเกมเกนชินมานะทุกคน อยากลองใส่ดูแล้วก็แบบเอ้ยมันจะรู้สึกยังไง อันนี้คือครั้งแรกเลยที่แบบแต่งชุดเต็มยศขนาดเนี้ย
เอส อี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งครับ กันดั้มคาลิบานครับผม
แต่งเป็น Skibidi Toilet ครับ
เป็นตัวดีว่าจากเกม Overwatch ค่ะ
แต่งเป็นอิโต้จากเกนชินครับผม
แต่งเป็นโทมะจากเกม Genshin Impact
Bloody Mary นะคะ หรือ Bloody Queen จากเกม Identity V
แต่งเป็นเอลิเชียค่ะจาก Honkai Impact สาม
วันนี้ก็ cos เป็นตัวเคโทสจาก God of War ครับ
cos เป็นซูซานโอครับ มาจากเกมโอเมลจิครับ
วันนี้เป็นสเตลล่าจาก Honkai Star Rail ค่ะ
แล้วพอเฟิร์นได้ไปคุยกับเพื่อนๆ Cosplayer ในงานนะ ก็เปิดโลกของเฟิร์นมากเลย เพราะว่าตอนแรกอะเฟิร์นคิดว่าถ้าใครอยากมางานอะก็สามารถเช่าชุด Cosplay มาใส่แบบเฟิร์น ซึ่งจริงๆมันก็ทำได้ทุกคน แต่ความสนุกที่เฟิร์นไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็คือ Cosplayer บางคนเนี่ยเขาประดิษฐ์ชุดของเขาเองเลยนะ
อันนี้เป็นชุดที่ทำขึ้นเองครับผมทำมาจากกระดาษลังแล้วก็สติกเกอร์ครับผม
อย่างชุดนี้ก็เป็นการแต่งหน้าแล้วก็ paint ตัวครับ ในชุดอื่นก็อาจจะมีทำพ็อปเองบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็คือแต่งหน้าครับผม
ถ้าเกิดว่าในชุดนี้ก็จะเช่ามาด้วยค่ะ แล้วก็หน้าเป็นคนแต่งเองทั้งหมดค่ะ
หนูเรียนมหาลัยด้านผลิตบรรจุภัณฑ์อุตสาหกรรมอย่างเงี้ยค่ะ skill พวกเนี้ยเอาไปใช้ในเรื่องเรียนได้ พอจบออกมาแล้วมันก็เหมือนว่าเราพัฒนาฝีมือของเราไปด้วยขึ้นค่ะ
ทำเองทั้งหมดเลยครับผมทั้งหน้ากากทั้งตัวส้วมด้วยอะครับผมเป็นโฟมยางครับแล้วก็หน้ากากใช้หน้ากากฟิวเจอร์บอร์ดเอาครับผม
มีเซตวิกเองค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ฝึกเซตวิกเองค่ะ ครั้งแรก
ทำเองทั้งหมดเลยค่ะ จากชุดมัสคอตวิกเซตเอง ตัดชุดเองตรงเนี้ย craft กันมา ถ้าเกิดตัวมัสคอตอะใช้นานสุด แต่ว่าชุดตรงนี้ทุกคนอะ วันไหนมีละคน
ถ้าถ้าผมนี่คือน้องน้องทำให้ผมหมดเลยครับเนี่ยน้องคนเนี้ย
ส่วนผมก็ใช้เวลาปั่นชุดเพิ่มดีทง detail และกับรายละเอียดให้กับพวกพี่เขาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ชุดให้ตัวเองด้วยครับ จนสมบูรณ์แบบอะไรประมาณนี้ครับ
เรามี skill หลายอย่างมากขึ้นอย่างแต่งหน้าแต่งตัวค่ะ รวมไปถึงพ็อปอันนี้ที่ทำเองอะค่ะ ลองฝึกทำเพิ่งเป็นพ็อปชิ้นแรกที่ลองทำค่ะงานอาจจะยังไม่เนี้ยบแต่ว่ารู้สึกว่าสนุก
สมัยผมอยาก Cosplay ครับ มันไม่มีโอกาส พอเห็นเขาสนใจก็เลยสนับสนุน สมัยเรามันไม่ได้อะมันแพงมาก สมัยนี้พอเราพอ support เขาได้เราก็ให้เขาลอง พอเขาได้ลองปุ๊บเขาชอบ แล้วเขาก็สนุก
คือการแต่งชุด Cosplay มันเป็นอะไรที่เก๋นะคะ เป็นอะไรที่น่ารักและน่าถ่ายรูปมากเลยค่ะ เวลาเด็กๆเนี่ยแต่งชุดออกมาเนี่ยเราก็อยากจะถ่ายรูปด้วย แล้วก็พอเวลาเดินมันคล้ายๆแฟชั่นนะคะ มันเป็นวงการใหม่ๆที่แบบเราก็ชอบเหมือนกันนะคะ ถ้ามีโอกาสแม่ก็อยากแต่งเหมือนกับลูกเหมือนกันค่ะ
แล้วนอกจากการที่มาแต่งตัวชุด Cosplay แล้วนะ มันยังมีอีกมุมหนึ่งที่เฟิร์นเนี่ยคิดไม่ถึงก็คือทักษะเหล่านี้ยังสามารถต่อยอดในชีวิตประจำวัน แล้วก็สร้างอาชีพได้ด้วย แล้วมันก็จะมีวัฒนธรรมการแสดงออกของวัยรุ่นไทยยุคนี้อีกหนึ่งวัฒนธรรมนะคะ ที่เขาเรียกว่า Cover Dance สวัสดีค่ะครูเค
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
อุ้ยวันนี้ได้เจอครูเคตัวจริงเสียงจริงเลยอะ
เฮ้ยบ้าไปแล้ว Cover Dance เนี่ยจริงๆ มันเริ่มจากการที่แฟนคลับเนี่ยชอบศิลปินเนาะซึ่ง Cover Dance ผมใช้คำว่ามันเป็นการช่วย พี อาร์ แล้วกัน เพราะว่าในยุคแรกเริ่มอ่ะการเต้น Cover Dance มันเหมือนการเอาศิลปินอ่ะจำลองออกมา แล้วก็มาเต้นในที่สาธารณะเพื่อให้คนที่ไม่ได้รู้จักศิลปินนี้หรือว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยไปติดตามศิลปินนั้นต่อว่าเอ้ยวงนี้เป็นวงอะไรเฮ้ยเพลงนี้น่าสนใจเพราะว่าจริงๆตอนที่รวมกันผมว่าแฟนคลับทุกคนอ่ะคิดแค่ว่าเออทำยังไงดีให้คนทั่วๆไปอ่ะที่ไม่ใช่แฟนคลับ K-pop ไม่ใช่แฟนคลับ J-pop มารู้จักเพลงเหล่านี้ก็เลยเกิดการรวมตัวกันเต้นแล้วเกิด community นี้เล็กๆขึ้นมา
วันนี้เฟิร์นอยากจะมาถามครูเคผู้มีประสบการณ์เชี่ยวชาญด้านการเต้นเลยว่า
โอ้ว่า
ถ้าเราเนี่ยเป็นชาวบ้านธรรมดาเต้นอยู่บ้านกับเพื่อนๆแล้วอยากจะ
อืม
cover dance เนี่ยเราจะต้องเริ่มอะไรแล้วทำยังไงคะครูเค
ถ้าในยุคแรกๆอ่ะก็ง่ายมากคือเปิดคลิปมาแล้วก็เต้นตามเลย
อ่ะดูตามศิลปิน
ทำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองลองเปิดแล้วเต้นตามเลย
เลยเหรอเออเร็วไป
อ่า เร็วไปเนาะทุกวันนี้เขาเรียกว่าถ้าอยากสนุกสนุกและ enjoy มากขึ้นเขามีกิจกรรมที่เรียกว่า Random Dance Random Dance เนี่ยมันเป็นกิจกรรมการ Random Dance คือเขาจะเปิดเพลงแบบสุ่มขึ้นมาซึ่งเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นท่อนฮุกเป็น break dance หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าการ Random แล้วใครที่เต้นได้ก็จะวิ่งออกมาเต้นในกิจกรรมนั้นไม่ต้องเต้นเต็มเพลงไม่ต้องตัดชุดไม่ต้องเหมือนศิลปินไม่ต้องมีกติกาใดๆแค่ออกมาสนุกด้วยกัน
วันนี้ครูเคจะสอนเฟิร์นเต้นเพลงอะไรคะ
ก็เรียกว่าเป็นเพลงที่ว่าเป็นท่าเต้นของครูเองด้วยคือเพลงเดจายูของวงพิกซี่ครับ
Oh boy, you give me deja
อ่ะลุยกันเลยดีกว่าครับโอเค step แรกนะครับให้เราก้าวขาขวานะครับไปข้างหน้าอย่างนี้ปึ๊บใช่แล้วก็มือซ้ายปาดนี้ใช่แล้วก็มือซ้ายตรงข้ามอีกครั้งนึงปึ๊บซ้ายกับขวาอ่าเหมือนแหวก แล้วก็นี่แน่แล้วก็เวฟตัวใส่น้ำบูมแต่บูมเย้ เก่งนะเนี่ยลองเข้าเพลงดูไหมอ่ะมา
ได้ได้มา
ลองทีมงานเปิดเพลงเลยฮะเตรียมตัว ไป
Oh boy, you give me deja
เฮ้ย โว้ ไป
Deja
ไป อีกรอบหนึ่งไหม
Oh boy, you give me deja
ดีมาก เฮ้ย ดีมาก ยัง
Oh deja
โอ้เย
baby คิดถึงเธออีก
้
จากที่เราเต้นเล่นๆอยู่ที่บ้านนะแล้วพอเรามาเต้นจริงจังที่เนี้ยก็คือคนละ feel เลยตอนแรกที่เราเต้นอยู่บ้านนะเราก็แบบโบโบเบเบไปไม่แบบท่าไม่เป๊ะแต่พอมาเต้นจริงจังอะท่าเขาแบบเป๊ะล็อกท่าอะไรต่างๆมันก็เหมือนเราได้ออกกำลังกายนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกความจำด้วยแบบถ้าจำท่าไม่ได้มันก็เต้นไม่ได้แล้วนอกจากจำท่าได้ feeling ต้องได้ด้วยอ่าทีนี้เราองค์รวมก็คือม่วนๆ joy ๆจ้า ทั้ง Cosplay และ Random Dance เนี่ยมันเหมือนเราได้ไปอยู่อีกโลกโลกหนึ่งโลกที่มีแต่ความสนุกได้ทำสิ่งที่อยากทำนะได้เป็นสิ่งที่เรารักแต่ว่าเบื้องหลังความสนุกเหล่านี้ที่สำคัญเลยก็คือเขาผ่านความตั้งใจการฝึกฝนมาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ จากที่ตอนแรกเริ่มต้นจากที่ทุกคนเนี่ยทำจากสิ่งที่ตัวเองรัก จนพัฒนามาเกิดเป็นความชำนาญ แล้วความชำนาญเนี้ยพาทุกคนไปสู่อีกโลกโลกหนึ่ง
เริ่ม Cosplay นะคะ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสอง เข้ามาจากทางฝั่ง J-Rock ค่ะ ก็คือไปดูพวก cover J-Rock ก่อน แล้วค่อยเข้ามาทางวงการการ์ตูน
เริ่มต้นตั้งแต่ตอน แปด ขวบครับ พี่สาวพามา Cosplay แล้วก็รู้สึกว่าสนุกสนานกับการ Cosplay ใจเริ่มรักขึ้น
มีคนชวนเข้ามาคอสเองครับเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆ เริ่มเข้าลงแข่งมาจนได้มาเวทีที่ ที จี เอส นี่แหละครับผม
จุดเริ่มต้นก็คือมีเพื่อนชวนเข้ามาในวงการนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เพื่อนเลิกคอสไปแล้ว แต่เรายังคอสอยู่ค่ะ
เพราะชอบความอลังการอหังการของท่านพยมครับ แล้วก็เป็นคนที่มีพลังปกป้องผู้คนที่ไม่มีทางสู้
เพราะว่าผมชอบลูฟี่ครับ เพราะลูฟี่มีความกล้าหาญและไม่เกรงกลัวต่อสิ่งอันตรายใด ๆ ครับ
ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ character แตกต่างจากตัวตนของไอมากค่ะ แล้วก็มันรู้สึกว่ามันท้าทาย อยากจะลองอะไรใหม่ ๆ ค่ะ
จากตอนแรกเริ่มต้นนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยแต่งมาเป็นตัวละครที่ตัวเองชอบ มันเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายทุกคนแต่งตัวเป็นตัวละครที่คิดว่าจะชนะการประกวด ในการประกวด Cosplay นะคะ ผู้ที่ชนะการประกวดเนี่ยก็จะได้เป็นตัวแทนประเทศเพื่อไปแข่งในระดับเอเชีย หรือระดับที่สูงขึ้นไปอีกค่ะ
อยากโด่งดังในวงการ Cosplay นะครับ อยากจะเป็น influ Cosplay แล้วก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับการ Cosplay สนุกสนานกับการ Cosplay เต็มที่กับการ Cosplay ครับ
อยากที่จะพัฒนาฝีมือการแสดงไปให้มากขึ้น ให้มันรู้สึกว่าไปไกลมากขึ้นกว่านี้ มีการแสดงที่ดีกว่านี้
เป้าหมายของเรานะคะ จริงๆ แล้วตอนแรกที่เรามาวงการ Cosplay มาแต่ง Cosplay มาประกวดเนี่ย เราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากก้าวไปถึงขนาดไหน เราแค่บอกว่างานอดิเรกของเราเนี่ย เราทำแล้วเรามีความสุขก็พอ แต่ถ้าเกิดเราสามารถต่อยอดเพื่อหารายได้ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งมากเลยค่ะ
และจากที่เราเริ่มเต้นเป็น Random Dance สนุกๆนะคะ ทุกคนก็จะมีเป้าหมายการแข่งขันที่มากขึ้นเพื่อไปสู่การเต้น Cover Dance
จากยุคเริ่มเนาะที่ Cover Dance น่ะมันถูกสร้างออกมาแบบว่าเป็นแฟนคลับมาเต้นกันสนุก พอมีความสุขมีความสนุกสิ่งที่ตามมาก็คือโอกาสละกัน เด็กๆพอ เห็นว่าเอ้ยโอกาสมันเข้ามาอาจจะมีสิทธิ์ที่ได้ก้าวไปสู่ในการทำงานจริงๆหรือแม้กระทั่งศิลปินรุ่นพี่ละกันแบมแบมพี่ลิซ่าพี่ชิกิต้าอย่างเงี้ยสามคนเนี้ยก็เกิดจากการแข่งขันบนเวทีพอเด็กๆเห็นว่ามันเป็นโอกาสเนาะก็เลยรู้สึกว่าทุกคนก็เริ่มจริงจังกับการเต้น cover dance มากขึ้นซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียของมันแตกต่างกันออกไปเนาะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมสัมผัสได้มากขึ้นคือผมรู้สึกว่าการเต้นมันเริ่มไม่ไร้สาระแล้วสำหรับผม
ที่อยากลงแข่งเพราะว่าเราก็แบบพอเต้นได้แล้วก็เลยอยากลองลงทำอะไรใหม่ๆท้าทายขึ้นค่ะเพราะก็มีคนเก่งๆเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ตอนหนูลงแข่งแรกๆ หนูไม่คาดหวังเลยค่ะว่าจะชนะหรือแพ้แค่แบบอยากลองเฉยๆ แต่พอทำไปเรื่อยๆอะค่ะ หนูก็รู้สึกว่าเออเราต้องชนะบ้างแล้ว ของหนูนะคะ หนูซ้อมทุกวันตอนเย็นค่ะแบบสองชั่วโมงขึ้นไป เพราะหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดเราซ้อมไม่พอเราก็จะไม่สามารถเข้าใจได้จริง ๆ ว่าเอออันนี้คือถูก อันนี้คือผิดเราต้องทำยังไง
ก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าก็คุ้มค่าที่แบบว่าได้ซ้อมค่ะเพราะว่าผลก็ออกมาดีค่ะ
เห็นเขาเต้นแล้วเหมือนกับว่าเออเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเต้นแล้วดูเท่ดูดีก็เลยอยากจะลองให้เขาลองเต้นดูบ้างครับแล้วก็เสริมสร้างบุคลิกภาพของของผู้หญิงด้วยเพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเท่ๆเยอะแยะเลยเป็นอะไรที่เขาชอบด้วย
แม่นุ้ยนะคะก็เป็นคนที่ชอบเต้นมาก่อนนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่ยังเด็กยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอกาสของเด็กที่ชอบการเต้นรักการเต้นนะคะมันยังไม่แพร่หลายมากเท่าปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกดีใจแทนเด็กๆ รุ่นนี้เหมือนกันว่าเออเขามีโอกาสมากกว่าสมัยก่อนนะคะ
ถ้าพูดในเชิงของการแข่งขันเนาะการแพ้ชนะมันมีผลบางอย่างมากๆคนชนะมันก็จะได้รับความสนใจบางอย่างเกิดขึ้นแต่ถามว่าในเรื่องของมุมมองของการทำงานจริงๆอ่ะมันแทบจะ confirm ไม่ได้เลยว่าการแพ้ชนะมันมีผลอะไรบ้างหรือเปล่าผมเลยรู้สึกว่าการแพ้ชนะบางงานมันก็ไม่มีผลแต่บางงานมันก็สำคัญกับชีวิตมากๆลองดูครับว่าเราจะทุ่มชีวิตขนาดไหนเพราะว่าคำว่า winner มันไม่ได้ได้มาแล้วไม่มีอะไรหลังจากนั้นเราจะต้องแบกคำว่า winner เนี่ยแลกกับชีวิตเราเราพร้อมจะแลกมันหรือยังหรือเรายังไม่พร้อมเพราะว่าแค่เก่งมันแบกความว่าชนะไม่ไหวครับมันต้องมีมากกว่านั้นครับผม
เมื่อเราชนะการประกวดหรือแม้แต่มี เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้นนะคะ มันก็จะนำเราไปสู่อีกโลกโลกหนึ่งค่ะ
ส่วนตัวคือเรียนแฟชั่นตั้งแต่มหาลัย แล้วเราก็เห็นชุดจีนโลลิต้าต่างๆอะค่ะเขาทำได้สวยมาก แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นผ้าไทยล่ะ ถ้าเราทำชุดไทยให้ดูเป็นโลลิต้าได้ มันจะเจ๋งขนาดไหน ผ้าไทยเราจะไปได้ไกลแค่ไหน
ก็อยากทำตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ
เริ่มมาจากการที่คิดว่าคน Cosplay หลาย ๆ คนส่วนใหญ่น่าจะชอบทั้งเกมการ์ตูนหรือว่างานศิลปะ ซึ่งเราเอาความชอบตรงเนี้ยค่อย ๆ เปิดโลกขึ้นมาเรื่อย ๆ จนมาเจอกับสิ่งที่เรียกว่า Cosplay แล้วก็งานเกมงานอีเวนต์ค่ะ ถึงได้เริ่ม Cosplay ในตอนนั้น
สวัสดีค่ะ แนนนะคะ เนมคอสคณาสกิค่ะ ปีนี้ก็คอสมาได้เป็นปีที่ หก แล้วค่ะ จากวันแรกที่มา Cosplay นะคะ มาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องบอกว่าใช้เวลา หก ปีก็คือแบบค่อนข้างนานเลยค่ะ จากวันแรกที่แบบว่าแต่งตัวแบบใส่วิกใส่ชุด maid ไปเดินงานคอสวันนี้ก็คือได้มาเป็นแบบ special group guest ของแบบว่าอนิเมต้ากับวันเดอร์เฟสแล้วก็คือแบบรู้สึกว่ามาไกลมากๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอริค่ะ ปัจจุบันเป็นคอสเพลเยอร์ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกหนูทำไอดอลมาก่อน แล้วหนูแก๊สไอดอลมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบคือไอดอลกับ Cosplay อ่ะเป็นคาบเกี่ยวกันอยู่แล้ว คือเหมือนไอดอลมันก็จะมีความแบบน่ารักสดใส แต่ว่าจะเป็นการขายเพลงเหมือนหนูอะชอบในการแบบแต่งตัวในการแบบว่าเลียนแบบ character ของตัวการ์ตูนนะคะ แล้วเหมือนอยากเรา Cosplay ไปด้วยทำไอดอลไปด้วย แล้วตอนหลังแบบเราชอบทาง Cosplay มากกว่าเราก็เลยแก๊สไอดอลมาทำ Cosplay เลยค่ะ
การเป็นคอสเพลเยอร์สร้างรายได้ตรงไหนบ้าง อันนี้มีหลายวิธีมาก ๆ เลยค่ะ อย่างของแนนวันนี้ก็จะมีแบบมีขายรูป photo set ขายเชกิ แล้วก็บางทีก็รับงานยืนบูธแล้วก็มีงานอื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะ ที่แบบเป็นสายของ Cosplay
ตอนเรียนมหาลัยปัดทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย Cosplay เนี่ยเป็นรายได้หลักของปัดในระหว่างเรียน เพราะว่าปัดทำงานส่งเสียตัวเองเรียนจนจบใช่ไหมทีนี้พอเราทำไปเรื่อยๆ ก็แบบมีคนที่ชอบในผลงานของเราเขาก็ค่อยๆสนับสนุนเรา แล้วก็เริ่มทำสินค้าออกมาขายค่ะ แบบอย่าง photobook อย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายโปสเตอร์ รูปถ่ายคู่โพลารอยด์แต่ว่าคืออย่างของหนูเนี้ยมันคาบเกี่ยวกับตอนทำไอดอลมาด้วย ก็คือแฟนคลับจะตามมาซื้อรูปถ่ายคู่โพลารอยด์ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ลายเซ็นเราก็สามารถขายได้ค่ะ
สิ่งที่เรารักเนี่ยมันได้ทำเป็นงานแล้วด้วย
ทั้งผู้จัดทั้งบริษัทเกมการ์ตูนต่างๆ ที่เวลาเขาอยากจะโปรโมทตัวละครของเขาอ่ะเขาก็อยากจะจ้างเราให้เราไปเป็นตัวละครให้เขาโบเบลทำชุดได้ใช่ไหมเป็นแบบได้ด้วยใช่หรือเปล่า แต่งหน้าเป็นเหรอทำวิกเป็นโอเคเดี๋ยวจ้างนะมาเป็นตัวละครของเขาเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็คือพอเราได้มีผลงานแรกแล้วผลงานถัดไปต่อมาเรื่อยๆก็จะมีผู้จัดเยอะแยะค่ะที่เขาแบบสนใจอะ
ตอนที่เฟิร์นไปเห็นว่าเราเนี่ยสามารถสร้างรายได้จาก Cosplay เฟิร์นก็อึ้งอยู่เหมือนกัน
คอสเพลเยอร์ให้อะไรกับหนูเยอะมาก อย่างเช่นหนึ่งเลยโอกาสในการเจอผู้คนมากขึ้น โอกาสในการเพิ่มฐานแฟนคลับขึ้น
ทั้งแบบ skill ทำวิก skill แบบตัดชุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาทำตรงนี้ก็เราก็จะแบบไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฉันตัดผมได้นะ จริงๆแล้วฉันทำชุดเองได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งความพยายามเนาะอดทนทั้งการ
การจัดระเบียบชีวิต
การจัดระเบียบชีวิต
ทำให้ตัวเองมีระเบียบวินัยขึ้น เพราะว่าพอเรา
จาก Cosplay แล้วเราต้องมาทำงาน Cosplay ด้วยเนี่ย มันจะเปลี่ยนบริบทแล้ว จากที่เราเล่นๆนะเราต้องไม่เล่นแล้วอะไรเงี้ย ถ้าน้องๆคนไหนที่แบบอยากจะมาเริ่ม Cosplay หรือว่าคิดว่า ทำ Cosplay แล้วอยากจะอยู่ให้ได้กลับมาลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะทั้งเรื่องการ manage เวลาทั้งเรื่องการทำชุดทำ prop ลองเลือกดูว่าเราชอบแบบไหนเออเราลองว่าถ้าแบบฝึกฝนบ่อยๆไปได้แน่นอนค่ะ
Cover Dance เนี่ยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้มาเต้น แล้วมาทำให้ผมมีอาชีพเป็นนักเต้น จนมันทำให้เกิดผมในทุกวันนี้ครับ ที่ตอนนี้มีสตูของตัวเองแล้ว ชื่อว่า Passion Soul Family ครับข้างหลังนี้ Yes sir ถ้าพูดคำว่า cover dance เลยอ่ะมันอาจจะไม่ได้สร้างรายได้ให้เราขนาดนั้นในในเชิงของ cover dance นะครับมันให้ความสุขมันให้ความสนุกมันให้ประสบการณ์ที่หาไม่ได้ที่ไหน เพราะว่าจุดสูงสุดของการเป็น cover dance ของผม คือการที่ผมได้ไปเต้นให้ศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจจะเป็น Super Junior เอ็น ซี ที หรือว่าวงอื่นๆ ที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาอะแล้วเราเริ่มมาจาก cover dance พวกเขา อันนี้คือความสุขที่สุดแล้วในชีวิต แต่หลังจากนั้นพอเราเต้นจนสุดแล้วจุดสุดปลายทาง cover dance แล้วอะเราเลยกลับมาถามตัวเองว่าแล้วเราจะเอายังไงต่อดี เพราะตอนนี้ เรามาจุดสูงสุดของ cover dance แล้วนะ เรามาจุดที่ไม่มีใครขึ้นมาได้แล้ว และเราเองก็อาจจะขึ้นมาไม่ได้อีกแล้ว ก็เลยเกิดคำถามมากมายเกิดขึ้น จนเรารู้สึกว่าโอเค งั้นเราจะเอา skill ตรงเนี้ยที่เรามีอ่ะมา turn เป็นอาชีพเราละกัน สำหรับน้องๆที่มีความฝันแต่ว่าไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนเนาะซึ่งพี่ก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่ไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการเรียนแล้วก็ไม่เคยเรียนเต้นมาก่อนเลย แต่ใช้ด้วยการครูพักลักจำฝึกเอง ลงไปเหนื่อยด้วยตัวเอง มันอาจจะใช้เวลาเยอะมากๆครับ ซึ่งมันน่าเสียดายมากๆ ว่าถ้าพี่ได้รับการฝึกที่ดี พี่อาจจะไปได้ไกลกว่านี้ในเชิงอื่นๆ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารู้สึกว่าไม่เสียดายเหมือนกันที่ได้ลงมือทำด้วยตัวเองมากๆ แล้วก็มาถึงจุดนี้ เพราะงั้นอยากบอกน้องๆทุกคนว่าไม่ว่าน้องจะอยู่ตรงไหน ไม่ว่าเด็กๆ ทุกคนจะทำอะไรอยู่ มีโอกาสหรือมีทุนทรัพย์เท่าไหร่ก็ตาม ลงมือทำครับ ถ้าเราไม่ทำมันก็จะไม่เกิดผลอะไรขึ้นเลย อยากเต้นลุกขึ้นมาเต้นครับ ตอนนี้ YouTube Social Media คลิปสอนเต้นเยอะแยะมากมาย เยอะกว่าตอนที่พี่อยู่เยอะมากๆ หรือแม้กระทั่งโอกาสที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้เด็กศิลปินทุกคนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เกิดจากการที่เขาถูกพบเห็นในโซเชียลมีเดียมากกว่าการออดิชั่นจริงจังอีกแปลว่าเด็กๆสามารถใช้พื้นที่โซเชียลของตัวเองอะบอกให้โลกรู้ได้ว่าเราเป็นใคร เราเก่งมาจากไหน เราฝึกอะไรมา เพราะงั้นอยากให้ทุกคนลงมือทำให้เต็มที่ แล้วก็สู้เพื่อความฝันตัวเองต่อไปครับ
จากวันที่เป็นแค่เรื่องเล่น ๆ ทำเพื่อความสนุก จนเกิดความรักในสิ่งที่ทำ ความมุ่งมั่นพาสู่โลกใหม่ ๆ ที่ใหญ่ขึ้น การแพ้ชนะไม่ใช่ตัวแปรของการล้มเหลว เพราะทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยความรักในสิ่งที่พวกเขาทำ Cosplay และ Cover Dance